พาสปอร์ตประเทศไหนในอาเซียนที่ทรงอิทธิพลที่สุดในปี 2025 ความทรงอิทธิพลหมายถึงอะไร หมายถึงการที่ประเทศนั้นๆ เวลาจะไปประเทศอื่นไม่ต้องขอวีซ่าล่วงหน้า หรือว่าไปทำวีซ่าตรงที่สถานที่นั้นได้เลย เป็นลักษณะของการทำให้การเดินทางสะดวกสบาย สิ่งที่บอกว่าพาสปอร์ตแข็งแรง หมายถึงประเทศนั้นๆ มีความน่าเชื่อถือทางการทูต มีเสถียรภาพทางการเมืองและเศรษฐกิจที่แข็งแรง ในประเทศอาเซียนจะแบ่งเป็น 3 กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มที่ยังไปได้ไม่เยอะ กลุ่มกลางๆ และกลุ่มที่พาสปอร์ตแข็งแรงทรงอิทธิพล ประเทศที่ยังไปได้ไม่เยอะก็ประมาณ 40-50 ประเทศ มีอันดับ 10 เมียนมา อันดับ 9 ลาว อันดับ 8 กัมพูชา อันดับ 7 เวียดนาม ขยับขึ้นมาหน่อย อันดับ 6 ฟิลิปปินส์ อันดับ 5 อินโดนีเซีย อันดับ 4 ไทย ส่วนกลุ่มที่พาสปอร์ตมีความแข็งแรง แข็งแกร่ง แล้วก็ไปได้หลายประเทศ มีอยู่ 3 ประเทศนะคะ ก็คือบรูไน มาเลเซีย และอันดับ 1 ของอาเซียน อันดับ 1 ของโลกด้วยก็คือสิงคโปร์ไปได้มากถึง 193 ประเทศ ซึ่งครองอันดับ 1 มาหลายปีค่ะ อย่างที่บอกด้วยเรื่องของความน่าเชื่อถือทางการทูต ความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจ และเสถียรภาพทางการเมืองที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาตินะคะ